ชื่อวราลักษณ์ เจริญผลค่ะ เข้าวัดได้ตั้งแต่เด็กก็เข้าวัดมาค่ะ พอมาอยู่ฮ่องกงก็มาอยู่ฮ่องกงได้สองปีถึงได้เจอวัดไทยวอ ได้เข้าวัดมาแล้วก็พอพอมาเจอเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่า มีศูนย์สาขาของวัดพระธรรมกายอยู่ในฮ่องกง ก็ไปเดินหากัน ไปเดินหากันแล้วก็พอพอเจอวัดศูนย์สาขาที่ฮ่องกงก็เข้าวัดมาตลอด แล้วก็ เอ่อทำบุญมาตลอดจนได้สร้างวัดวัดธรรมกายฮ่องกง เสร็จแล้วก็หลวงพี่มีดำริว่าอยากจะ สร้างวัดที่เกาลูนอีกที่หนึ่ง ก็เลยมาเดินหากัน หากับหลวงพี่มาเดินหาจนกระทั่งมาได้วัดแรกที่พุ้นถ่องค่ะ ก็อยู่มาได้สองปี พอหมดสัญญาก็ย้ายอีก ย้ายมาซ้ำปอกกองซ้ายปอกกองแล้วก็อยู่ตรงนั้นสองปี ก็ย้ายอีก ย้ายมาซ้ำปอกกองเหมือนกัน ตรงนั้นก็สองปีสองวัดเดือนรวมแล้วสี่ปี พอหมดสัญญาสี่ปี คิดว่าจะซื้อแล้ว ซื้อวัดใหม่ ก็มาได้ปัจจุบันนี้ที่ไผ่ฟ้องก็ได้ซื้อที่นี่อะค่ะ แล้วก็ ปัจจุบันก็รวมตั้งแต่ พุ้นทองมาจนมาไผ่ฟ้องก็ได้ สิบสอง ปีแล้ว รู้สึกประทับใจ เราได้สร้างบุญ สร้างบุญสร้างวัดให้เป็นบุญยสถานในการสร้างบารมีของชาวพุทธในฮ่องกงนะคะจนถึงปัจจุบันนี้จะ สิบสอง ปีแล้วก็ฉลองวัดได้ สิบสอง ปีค่ะ ก็ขอเชิญชวนชาวพุทธมาร่วมฉลองวัด สิบสอง ปีของวัดพระธรรมกายเกาลูนด้วยกันนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนทั่วโลกนะคะ สาธุ สาธุค่ะ